สวัสดีครับ คลิปนี้มาดู วิธีการบันทึกข้อมูลประเภทสมาชิกนะครับ เข้าเมนูข้อมูลประเภทสมาชิกนะครับ ในหัวข้อของสมาชิกและบริการ เข้ามาก็จะมีปุ่มเพิ่มแก้ไขลบนะครับ แล้วก็ช่องนี้สำหรับค้นหาข้อมูล ประเภทสมาชิกก็แบ่งแยกตาม ตามลักษณะของธุรกิจของลูกค้านะครับ เป็นรายวัน รายเดือน รายสัปดาห์ รายปีนะครับ หรือตลอดชีพ เราสามารถกำหนดได้ กดเพิ่มข้อมูลเข้าไปนะครับ ก็จะมีการกำหนดหัวข้อ นะครับ ตัวอย่างอาจจะเพิ่มเป็นเก็บค่าสมาชิกรายปี สมาชิกรายหนึ่งปีนะครับ ตรงนี้อายุสมาชิกนะครับ ถ้าเขียนเป็นหนึ่งปี โปรแกรมไม่มีให้เลือกนะครับหนึ่งปี เพราะโปรแกรมไม่รู้จะจับยังไงนะครับ อาจจะต้องนับวันแต่ ตรงนี้จะ ใช้ให้กำหนดเป็นรายเดือนไปนะครับ นับเดือน ดังนั้นต้องกำหนดเป็น หนึ่งปีคือ สิบสอง เดือนนะครับ ค่าสมัครก็ตามที่กำหนดตัวอย่าง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลดได้หรือไม่นะครับ ลดได้หรือไม่คิดเปอร์เซ็นต์ รายการนี้คิดเปอร์เซ็นต์ให้ผู้แนะนำหรือไม่นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในหัวข้อของ การให้เปอร์เซ็นต์นะค่าคอมมิชชั่นของผู้แนะนำนะครับ หรือพวกครูฝึกหรือ ผู้ดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถติ๊กได้ ส่วนตรงนี้จะเป็น รูปสำหรับ ในฟอร์มที่ ใช้การ ให้บริการแบบทัชสกรีนนะฮะ ระบบบัญชีนะครับ รหัสนี้ผูกกับบัญชีอะไรนะครับ ส่วนลดกิจกรรมของประเภทสมาชิกนี้ให้กี่เปอร์เซ็นต์ สินค้าและบริการ นะครับ ลดให้กี่เปอร์เซ็นต์ สิทธิ์การใช้งานและข้อจำกัดนะครับ จำกัดจำนวนครั้งในการ รับบริการหรือไม่นะครับหนึ่งปีเนี่ย ถ้าเราบอกว่า ให้แค่สิบสองครั้ง ก็ใส่ตรงนี้เป็นสิบสองครั้ง นะครับ แต่ถ้าไม่จำกัดก็คือให้ใส่ลบหนึ่งเอาไว้นะครับ ให้ใส่ลบหนึ่ง ในหนึ่งวัน จำกัดการมารับบริการไหมนะครับ ถ้าบอกว่าหนึ่งแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็ให้ใส่เลขหนึ่ง แต่ถ้ามากี่ครั้งก็ได้ ก็ให้ใส่ลบหนึ่งไป จากนั้นก็บันทึกนะครับ เราก็ลองบันทึกต่อไปอีกเป็นรายเดือน นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ รายเดือนหนึ่งเดือน หนึ่งเดือน นะครับ อายุ อาจจะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ลดไม่ได้ ไม่ให้เปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณนี้ ในส่วนของเกี่ยวเรื่องสิทธิ์การใช้งานและข้อจำกัดเนี่ย เดี๋ยวตอนที่ ที่ลูกค้ามาซื้อมาสมัครเนี่ยเราสามารถกำหนดวันได้ว่า หมดอายุวันไหนนะครับ ดังนั้นคือเมื่อหมดอายุเขาก็จะมาลงเวลา ใช้บริการไม่ได้ นะครับ อันนี้คือ การบันทึกข้อมูลประเภทสมาชิกครับ